สี่ เครื่องยนต์เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การบริโภคภาคเอกชน ข้อมูลณมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาษีมูลค่าเพิ่มแวต ไม่รวมภาษีนำเข้า จำนวน เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดเก้าเจ็ด รถจักรยานยนต์จดใหม่ จำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คันเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนจดใหม่ จำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม คัน ลดลงร้อยละ ห้าจุดหนึ่งสอง ภาคการท่องเที่ยว จำนวนผู้เยี่ยมเยียน หกแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดเจ็ดศูนย์ รายได้จากผู้เยี่ยมเยียนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดเก้าสาม จำนวนผู้เข้าพัก หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสี่หก อัตราการเข้าพักร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามสอง เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่งห้า การใช้จ่ายภาครัฐข้อมูลณตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายจ่ายงบประจำ มีการเบิกจ่ายจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดสามสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดสี่เจ็ด เบิกจ่ายผ่าน จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่จุดหนึ่งสาม บาท รวมจ่ายตรงเงินเดือน ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดสามสอง ล้านบาท รายจ่ายงบลงทุน มีการเบิกจ่ายจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามร้อยสามสิบสองจุดแปดสาม ลงทุน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดห้าสาม ล้านบาท รวมเงินกันเบิกเหลื่อมปี แปดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท รายจ่ายภาพรวม มีการเบิกจ่ายจำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์สอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ดหก โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลณมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดใช้จ่ายจำนวน หนึ่งร้อยห้าจุดสองหก ล้านบาท การลงทุนภาคเอกชนข้อมูลณมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่ก่อสร้างในเขตเทศบาลเมืองจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสาม ตารางเมตร ลดลงร้อยละ สิบสองจุดเก้าหนึ่ง ข้อมูลการจดทะเบียนรถใหม่ รถบรรทุกส่วนบุคคลจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน ลดลงร้อยละ สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด รถบรรทุกจดทะเบียนใหม่จำนวน แปดสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง รถแทรกเตอร์จดทะเบียนใหม่จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คัน ลดลงร้อยละ ส สามสิบหกจุดหกเก้า ปริมาณสินเชื่อและเงินฝาก ปริมาณเงินฝากธนาคารพาณิชย์ณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ปริมาณสินเชื่อธนาคารพาณิชย์ณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาท สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีมละร้อยละ หกจุดแปดสาม ถึงร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์หก อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้น ดี เอ็ม อาร์ ร้อยละ หกจุดเก้าห้า ถึงร้อยละ เจ็ดจุดสามห้า มูลค่าการนำเข้าส่งออกข้อมูลณมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลค่าการนำเข้าจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสี่จุดหกศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดสามหก มูลค่าการส่งออกจำนวน ห้าหมื่นสองพันหกสิบสองจุดหกศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่แปด รวมมูลค่าการค้านำเข้าและส่งออก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ ขาดดุลการค้า สองหมื่นสองพันหกร้อยสอง บาท สามารถติดตามช่องทางข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารตามช่องทางที่ปรากฏตามสไลด์นี้ค่ะ